แต่สมใจรักก็ได้อีหลี แพงปานด้วยตา เจ้ายังนอกใจ
มุ่งหน้าสู่ชัยภูมิ น่าจะถึงบ้านราวๆประมาณบ่าย 2นะ ถึงชัยภูมิแล้วครับ สถานีต่อไปขอนแก่นจ้า ถึงบ้านแล้วครับ บ้านโคกสูงครับ
ใครจะตอบยืน บอลรักสีดำถูกต้องครับ เพราะอะไรฮะ เพราะหกอีกแล้ว แต่สมใจรักก็ได้อีหลี กะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังได มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ
บ๊ายบายนะครับ น้องๆเชียงใหม่ประชานุสรณ์เดี๋ยวเรามีโอกาสเจอกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ขยันขึ้นทุกๆวันนะครับบ๊ายบาย พี่น้องนี่บ่แม่นแม่น้ำเด้อนี่ น้ำท่วม อยู่ที่เขตอำเภอยังก่อน
โพชัย
อำเภอโพชัยครับ น้ำท่วมครับพี่น้อง นี่ฮะฝุ่นมีเรือหาป่าพอ เถียงหน้าหน่อยแล้วนี่ก็เลยอยู่ใน อัน ในดงพระเจ้าไปจังไดล่ะไซมีการใส่ด่างพร้อมครับผม ปกติผู้ที่เพิ่นเที่ยวทางเส้นนี้อยู่เรื่อยๆเพิ่นบอกว่าหมองนี้น้ำท่วมแม่นบ่ครับผู้สัตว์ น้ำท่วมเส้นนี้ครับ เกือบมันไม่สามารถมาได้นะฮะเส้นนี้คือเส้นที่มาผ่านอำเภอเชียงขวัญด้วยเนาะ จากร้อยเอ็ดมาผ่าน มันไปเชียงขวัญก็ได้แล้วก็อำเภอโพชัยนะครับ แต่ปีนี้น้ำบ้านหลายปันไดแต่ถ้าฝนตกว่าหลายก็นี่ท่วมแน่ๆครับถนนเส้นนี้ครับผมเพราะว่าเคยท่วมมาแล้วนะครับ